สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ใหม่มีหยังให้เบิ่งมื้อนี้พี่ใหม่เฮ็ดชาเขียวตอนต้มพี่ใหม่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าพี่ใหม่เฮ็ดครั้งแรกพี่น้องพี่ใหม่บ่ค่อยแน่ใจให้พี่ใหม่เฮ็ดรอบหน้าพี่ใหม่จั่งสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะอันนี้พี่ใหม่เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้อง พี่ใหม่บ่ทันมีผ้ามีอันนั้นกรองพี่ใหม่ก็เลยเอาผ้าสีขาวกรอง แล้วก็พี่ใหม่ต้มใส่หม้อแล้วก็พี่ใหม่เอาผ้าสีขาวกรองพี่น้องแล้วก็พี่ใหม่ต้มไข่มุกไข่มุกนี่พี่ใหม่ต้มใส่น้ำตาลเชื่อมเรียบร้อยแล้วพี่น้องพี่ใหม่ใส่ไปแล้วครึ่งหนึ่งนี่เป็นกิโลพุ่นเด้พี่น้องนี่แก้วนี่แก้วใหญ่ซะเด้พี่น้องบ่แม่นแก้วน้อยๆเด้อแก้วนี่เด้อนี่บ่แม่นแก้วน้อยๆเด้อพี่น้องแก้วใหญ่นี่อันนี้หลอดหลอดเด้อนี่พี่น้องหลอด พี่ใหม่ซิมแล้วแซ่บแซ่บพี่น้อง เออเข้าท่าเข้าท่าแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าพี่ใหม่สิปั่นน้ำแข็ง แต่ว่าพี่ใหม่บ่มีนมสดพี่ใหม่ก็เลยใส่นมข้นพี่น้อง เห็นบ่มันยังเป็นสีขาวๆแต่ว่าพี่ใหม่อุ่นใส่หม้อแต่ว่ามันพี่ใหม่อันใส่หม้อมันบ่ทันได้ละลาย พี่ใหม่บ่ทันได้ข้นคักมันก็ยังสีขาวๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็พอกินได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าพี่ใหม่มักกินชาเขียว ชาเขียวแซ่บแซ่บพี่น้องหอมหอมเพราะว่าเราซื้อกินแก้วหนึ่งก็5 ยูโรอันนี้โอ้ถ้าซื้อกินแก้วใหญ่ถ้าใส่แก้วน้อยนี่ได้เป็น10เด้อพี่น้องพี่ใหม่เอาแก้วไว้ไสน้อเดี๋ยวพี่ใหม่ไปหาแก้วก่อนเด้อพี่น้องพี่ใหม่ลืมแล้วพี่ใหม่เอาไว้ไสน้อเราเอาไว้ไหนน้อเราเอาไว้ไหนน้อแก้วอยู่ตู้บ่เนาะชาเขียวเด้อพี่น้องชาเขียวเดี๋ยวพี่ใหม่สิไปเอาแก้วมาก่อนเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่งจ้ะพี่น้องเห็นบ่อันนี้แก้วชาเขียวหรือแก้วนมสดนี่แหละพี่ใหม่ซื้อแก้วมาเพราะว่าพี่ใหม่มักกินนี่จ้ะพี่น้องสีหวานหวานพี่ใหม่ซื้อมาพี่ใหม่มักกินนมสดมักกินชานมเย็นพี่น้องบ่แม่นหยังดอก เวลาเมาค้างกินน่ะมีแฮงมีแฮงพี่น้องเนาะ <laughs> เว้ากับสายดื่มถ้าพี่ใหม่หยุดงานพี่ใหม่ก็ดื่มพี่น้องเดี๋ยวพี่ใหม่สิตักใส่อันนั้นจ้ะ พี่ใหม่สิมีหลอด หลอด อันนี้ก็หลอดนะจ๊ะแต่ว่ามันหลอดอันนี้มันดูดนี่ไม่ได้ดอกเพราะว่าอันนี้มันใหญ่กว่า พี่ใหม่สิตักใส่ให้เบิ่งนะพี่น้องตักใส่แก้ว แต่ว่าพี่ใหม่แก้วพี่ใหม่ล้างอันนั้นเรียบร้อยเด้อพี่น้องพี่ใหม่ล้างแล้วพี่ใหม่ก็เอาเข้าตู้ นี่เราจะทำให้ดูนะคะ โอ้เฮียคักๆเลยพี่น้องพี่ใหม่ว่า เดี๋ยวเด้อ ชาเขียวป้าหวานหวานพี่ใหม่มักกินหวานพี่น้อง กินก็เฮาบ่ได้กินประจำเฮาก็อันนั้นได้นะพี่น้อง น้ำล้นละปกรถ ใส่แต่น้ำบัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยพี่ใหม่ย่าน ที่จริงนะสิเทใส่ นี่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อเด้อพี่น้องอันนี้ เฮ็ดให้เบิ่งซื่อพอแหละ <laughs> ย้านแก้วงามพี่ใหม่แตก แก้ว พี่ใหม่แพงแก้วอันนี้พี่น้อง นี่ อันนี้หลอดเด้อพี่น้องนี่หลอด หลอดพี่ใหม่ซื้อมา หลอดพี่ใหม่ซื้อมากินกับอันนี้นมเย็นเขาเอิ้นอิหยังก็ ชาเขียว กับไข่มุก เห็นบ่พี่น้อง แก้ว พี่ใหม่สิซิม แซ่บๆพี่น้องหอม หอมชาเขียวพี่น้อง พี่ใหม่ฮู้แล้วพี่ใหม่สิเฮ็ดกินบัดนี้ ซื้อเขาก็5 ยูโรบ่คุมื้อนี้6 ยูโร7 ยูโรก็บ่บางร้านก็บ่แซ่บเท่าเฮาเฮ็ดซ้ำพี่น้องมื้อนั้นพี่ใหม่ไปเวสภาค ไปซื้ออันชาเขียวกินโอ้ยเขาเฮ็ดมักง่ายเขาใส่แต่นมให้พี่น้องบ่มีกลิ่นชาเขียวบ่มีกลิ่นอันนั้นเลย แซ่บๆพี่น้อง ชื่นใจพี่ใหม่ใส่น้ำแข็ง กินบ่เบิดพี่ใหม่ก็สิใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้กินได้อีกพี่น้อง พี่ใหม่สิให้เบิ่ง นี่ที่พี่ใหม่ต้มไว้เหลือนะพี่น้อง พี่ใหม่ต้มใส่หม้ออันนี้ชาเขียวด้วยนะพี่น้อง ที่เหลือพี่ใหม่ก็สิเทใส่ขวดไว้พี่ใหม่สิเอาไว้ในตู้เย็นแต่เฮาอยากกินเฮาก็เฮ็ดกิน แต่ว่าต้องกินเร็วๆถ้าเฮากินช้ามันก็สิเบิดกลิ่นหอมพี่น้อง พี่ใหม่กินแทนน้ำนะพี่ใหม่มัก เดี๋ยวสิไข่มุกพี่ใหม่ก็ต้มเรียบร้อยแล้ว ถ้าเทใส่แก้วนี่เบิดแก้วเดียวแก้วใหญ่นี่พี่น้องบ่ได้แก้วน้อยๆเด้นี่แก้วใหญ่เด้พี่น้องแซ่บพี่น้องแซ่บเมาค้างกินโอ้ชื่นใจขนาด <laughs> โอ้ยเนาะพี่ใหม่คักอีหลีเลยพี่น้องมักกินของหวานของส้มบ่อยากแล้ว ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องแซ่บหลายเย็นชื่นใจพี่น้อง เสียดายแต่ว่าบ่มีนมสดบ่มีคอฟฟี่เมตให้ใส่ให้มันน้ำหอมเนาะพี่น้องเนาะแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีเฮาซื้อมิลค์เชคในร้านอันนั้นก็อันนั้นแซ่บคือกันพี่น้องแต่ว่ามันก็ได้น้อยเนาะเฮาเฮ็ดกินเองได้หลายพี่น้องแซ่บแซ่บเพราะว่าปกติพี่ใหม่ก็มักกินชาเย็น ชานมเย็นนะพี่น้องแซ่บแซ่บข้าวเหนียวเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่ไข่มุก ไข่มุกก็แซ่บแซ่บพี่ใหม่ต้มไข่มุกยังเหลือหลายพี่น้องใส่แก้วนะนี่คือไข่มุกนะคะ ไข่มุกนี่เฮาเชื่อมใส่น้ำตาลนะจ๊ะพี่น้อง นี่คือไข่มุก เดี๋ยวรอบหน้าพี่ใหม่สิเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้พี่ใหม่บ่พี่ใหม่เฮ็ดแรกๆมันก็ตะคุกตะคักแน่เนาะเฮ็ดเทื่อแรกเลยพี่น้องนี่แก้วแรกเลยที่พี่ใหม่ทำกินพี่ใหม่บ่เคยเฮ็ดกินเองจักเทื่อพี่ใหม่มีแต่ไปซื้อกินตามซุปเปอร์มาร์เก็ตถ้าไปในเมืองน่ะเพราะว่าแถวพี่ใหม่บ่มีพี่ใหม่ก็เลยน้องไปเมืองไทยมาน้องซื้อมาฝากก็เลย ก็เลยมาเฮ็ดกินเอง เพราะว่าพี่ใหม่มักกินพี่น้อง อันนี้คือไข่มุก ไข่มุกเฮาซื้อจากร้านไทยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไข่มุกเด้อ เฮาซื้อมาเฮามาต้มเอง ที่กับเฮาต้มเองง่ายๆ พี่น้อง เฮาเฮ็ดกินเอง ไปซื้อแก้วละ 5 ก็กินก็ฮอดบ่อิ่ม น้อยเดียวนึงก็เบิดแล้ว บางทีก็ฮอดบ่แซ่บซ้ำ เฮาเฮ็ดกินเองแซ่บ เฮามักรสใดเฮาก็ใส่พี่น้อง มักกินหวานกิน เฮาอยากได้ไข่มุกหลายๆ เฮาก็เอาใส่ เฮาเฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่ใหม่สิคนให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ชาไข่มุก เห็นบ่ เดี๋ยวพี่ใหม่สิซูมให้เบิ่งไกลๆ เด้อพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ชาเขียวไข่มุกนะคะ พี่ใหม่ทำเอง แซ่บๆ พี่น้อง หวาน ถูกใจพี่ใหม่คัก พี่ใหม่มักกินหวาน ผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง ผู้เฒ่ามักกินหวาน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ค่ะ บ๊ายบาย